โผล่พยานใหม่ปากเอกอยู่ในวันเกิดเหตุบ้านกำนันนกกุมข้อมูลสำคัญมาก ล่าสุดตำรวจคุมตัวพยานใหม่คดีกำนันนกเป็นคนในเหตุการณ์วันปาร์ตี้ที่หนองท่าผายิงสารวัตรแบงค์ โดยนักข่าวพยายามสอบถามข้อมูลสำคัญ วันที่ 14 กันยายน 2566 ความคืบหน้าล่าสุดคดีกำนันนก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล เผยว่ากู้เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดบ้านกำนันนก คืนวันเกิดเหตุ ลั่นไกสารวัตรแบงค์ พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว โดยเมื่อเวลา 12 นาฬิกา วันที่ 14 กันยายน 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำเซิร์ฟเวอร์มาถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ยืนยันว่าการกู้ข้อมูลกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกเรียบร้อยแล้ว อาจจะนำไปสู่การขอหมายจับเพิ่ม บิ๊กโจ๊กได้นัดสื่อเปิดข้อมูลในกล้องวงจรปิดที่กู้มาได้ คืนนี้ 14 กันยายน 2566 เวลา 20 นาฬิกา ที่ตำรวจภูธรภาค 7 นครปฐม โดยเบื้องต้นจะไม่มีการเปิดภาพใดๆทั้งสิ้น เพราะจะส่งผลให้เสียรูปคดี แต่บิ๊กโจ๊กจะสรุปว่าบันทึกอะไรไว้ได้ บิ๊กโจ๊กเผยอีกว่ากล้องวงจรปิดในบ้านกำนันนกทั้งหมด 15 ตัว กู้ได้แล้ว 13 ตัว ภาพชัดสมบูรณ์ 100% เห็นนาทีวิ่งหนีกันกระเจิง ส่วนกล้องวงจรปิดอีก 2 ตัวนั้นต้องรอวันที่ 15 กันยายน ซึ่งเจ้าหน้าที่ถอดกล้องวงจรปิดภายในบริษัทไปตรวจสอบความเชื่อมโยงทั้งหมดว่าใครเข้ามาดำเนินการอะไรในนี้บ้าง และใครเป็นคนสั่งการยิงสารวัตรแบงค์ พร้อมกับยังมีเรื่องเอกสารการประมูลต่างๆของบริษัทกำนันนกอาจจะมีเอี่ยวการฮั้วประมูลหรือไม่ ต่อมาเวลา 14:30 น.ตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีได้คุมตัวชายที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในงานเลี้ยงที่สำนักงานของกำนันนกในคืนเกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่คุมตัวออกจากห้องสอบปากคำภายในกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 7 ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวสื่อมวลชนได้พยายามสอบถามชายคนดังกล่าวถึงข้อเท็จจริงในคืนวันเกิดเหตุว่าได้อยู่บริเวณใดในคืนนั้น และเห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง มีความเครียดหรือไม่ แต่ชายคนดังกล่าวเดินก้มหน้าตลอดเวลา ไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชน จากนั้นผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ว่าจะคุมตัวไปที่ไหน พาไปชี้จุด หรือไปที่ใด เจ้าหน้าที่ตอบสั้นๆว่าจะนำตัวไปสอบสวนที่อื่น จากนั้นก็คุมตัวขึ้นรถกระบะขับออกไป ซึ่งคาดว่าชายคนนี้จะเป็นพยานปากเอกอีกหนึ่งคน เพราะอยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุ และถือเป็นหนึ่งในลูกน้องหรือคนงานของกำนันนก คาดว่าจะกุมข้อมูลสำคัญอะไรเอาไว้ ต่อมาเวลา 15:40 น.ชุดสืบสวนได้คุมตัวรปภ.คนนี้กลับมาที่ห้องสอบสวน กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมกับอาวุธปืนออโตเมติก 1 กระบอก พร้อมทั้งสอบปากคำเพิ่มเติม โดยชุดสืบสวนให้ข้อมูลว่าปืนที่ตรวจยึดมาจากรปภ.บ้านกำนันนก เป็นกระบอกที่สมาชิกอบต.คนหนึ่งใช้สิทธิ์ข้าราชการในการไปซื้อ และนำมาให้รปภ.ของบ้านกำนันนกใช้ ซึ่งจากการเข้าตรวจยึดปืนในครั้งนี้ เกิดจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ เห็นภาพชัดว่ารปภ.คนดังกล่าว ถือปืนกระบอกนี้เดินไปเดินมาในงานเลี้ยงวันเกิดเหตุด้วย ทั้งนี้ชุดสืบสวนยังได้นำตัวสมาชิกอบต.ที่เป็นเจ้าของปืนกระบอกนี้เข้ามาสอบปากคำด้วย เพราะยังไม่เคยเรียกมาสอบปากคำ เพราะถือเป็นตัวละครใหม่ในคดี